บอยพีซเมเกอร์โอลืมโทรศัพท์ไว้ได้คืนที่ไต้หวันไม่เกินจริงลั่นรักประเทศนี้ไปแล้ว บอยพีซเมเกอร์รีวิวลืมโทรศัพท์แล้วได้คืนที่ไต้หวันไม่เกินจริงพร้อมเล่าความประทับใจถึงคนที่ให้ความช่วยเหลือลั่นรักประเทศนี้ไปแล้ว ใจหายใจคว่ำกันไปเลยสิคะสำหรับทริปลูกตัญญูที่บอยอนุวัฒน์กับภรรยาสุดที่รักเจี๊ยบพิจิตราพาคุณแม่ของตัวเองบินไปเที่ยวทริปแรกของปีมังกรที่ไต้หวันเกือบจะยิ้มไม่ออกซะแล้ว เมื่อหนุ่มบอยลืมโทรศัพท์ไว้บนรถแท็กซี่ แต่สุดท้ายจบสวยได้โทรศัพท์คืนงานนี้ เจ้าตัวได้รีวิวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมเล่าโมเมนต์สุดประทับใจในความช่วยเหลือ
ของคนทุกฝ่าย
ลืมของไว้ได้คืนที่ไต้หวันไม่เกินจริงลืมโทรศัพท์ไว้บนรถแท็กซี่ที่ไต้หวันได้คืนนะครับขอบคุณคุณเนชพนักงานชายของโซเลเรียนิชิติสตูโฮเทลที่ผมพักมากๆครับที่ช่วยประสานงานโทรคุยกับตำรวจให้ทันทีเสียดายที่ตอนนั้นรีบออกจากระระไปไม่ได้ขอถ่ายรูปคุณเขาไว้คนพนมมือผิวขาวอมเหลือง ขอบคุณคุณตำรวจไต้หวันที่ให้ความร่วมมือประสานทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆครับคนพนมมือผิวขาวซีด คนที่ต้องขอบคุณที่สุดคงต้องเป็นพี่แท็กซี่ท่านนี้ รูปสุดท้ายที่นำโทรศัพท์ไปไว้ให้ส่งที่สถานีตำรวจขอบคุณที่พี่มีจิตใจที่ดีมากๆครับ ขอบคุณจริงๆรักไต้หวันไปแล้วครับ หัวใจสีแดง